ที่นี่คือทัชมาฮาลนะคะหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ แห่งประเทศอินเดียค่ะ ที่เราเห็นนี้นะคะ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าหน้าก่อนจะมองเห็นตัวทัชมาฮาลนะคะ เดินไปตามประตูตามซุ้มประตูนะคะ เมื่อเดินเข้าไปนะคะ เราจะเห็นทัชมาฮาลแต่ไกลเลยค่ะขาวสวยงามเด่นมากค่ะ ทัชมาฮาลหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกตั้งอยู่ที่ประเทศอินเดีย เป็นอนุสรณ์ความรักที่ยิ่งใหญ่ และความเศร้าอย่างมากที่สูญเสียคนรัก ทัชมาฮาลนะคะ สถานที่นี้คนรู้กันว่าเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เกิดจากความรักที่ไม่ลืมหูลืมตาและความเศร้าที่สุดแสนจะค ณาเลยค่ะ
So, sir, uh, give me a ten minute over there.
สร้างโดยจักรพรรดิชาชาฮานกษัตริย์องค์ที่สี่แห่งราชวงศ์โมกุลที่ปกครองอินเดียในช่วงศตวรรษที่
I will explain whole building. Okay. And then
สิบหก จนถึงช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ทัชมาฮาลอาคารที่ดูเหมือนทรงมัสยิดที่มีหลุมฝังศพคนรักของจักรพรรดิเป็นมรดกโลกที่สร้างสรรค์จากฝีมือมนุษย์ที่สวยงามยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ของโลก จักรพรรดิทรงออกแบบเลือกแบบที่ดีที่สุดสวยที่สุดเลือกวัสดุที่ใช้อย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน แล้วที่เราจะเห็นด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นมัสยิดนะคะ มัสยิดจะป้องกันนะคะ ไม่ให้เวลาเจอพายุหรืออะไรนะคะ มาถล่มทัชมาฮาลได้ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปถึงตัวทัชมาฮาลนะคะ เราจะต้องใส่ถุงนะคะ ใส่ไปในรองเท้านะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้รองเท้าของเราไปเหยียบหินอ่อนนะคะ แล้วให้ไปเกิดรอยนะคะ ทัชมาฮาลนี้นะคะ สร้างใช้แรงงานคนมากกว่า สองหมื่น คนเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการสร้างนะคะ
Photography is not allowed inside.
อ๋อ
ประมาณ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ถึง แล้วเสร็จนะ
Photography is not allowed inside.
คะ แล้วหลังจากเสร็จแล้วพระองค์นะคะ
อ๋อ
ก็ตั้งชื่อนี้ว่าทัชมาฮาลค่ะ เราจะเห็นเป็นภาษาอัลกุรอานเป็นภาษาอิสลามทั้งหมดเลยนะคะ แล้วทุกอย่างนะคะ เขาจะใช้มือแกะสลักทั้งหมดนะคะ ที่เห็นเป็นสีๆนั่นคือเป็นหินสีนะคะ
This is a filigree work structure by the hammer.
เราจะใช้ แกะสลักด้วยมือเสร็จแล้วเราจะเอาหินสีใส่ลงไปนะคะ
The photography is not allowed inside, okay?
อันนี้จะ ไม่มีการใช้สี ระบายเลยนะคะ
So now we are going to the tomb.
ทุกอย่างจะแกะสลักด้วยมือ เป็นภาษาอัลกุรอานนะคะ เป็นภาษาของอิสลาม ทุกอย่างก็จะเป็นพวกดอกไม้นะคะ เป็นรูปดอกไม้ เป็นรูปภาษาของอิสลามเขานะคะ ด้านในสวยมากเลยค่ะ แต่ด้านในเราไม่สามารถ ถ่ายรูปได้นะคะ
And uh, the uh, generation will come here, they will maintenance
แล้ว เวลาที่ เอ่อทัชมาฮาลนะคะ เขาบอกว่าเช้ากลางวันเย็นของทัชมาฮาลสีจะแตกต่างกันออกไปตามกาลเวลานะคะ ตามเวลาเช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วเมื่อเวลาที่เรามองไปแต่ไกลนะคะ เราจะเห็นทัชมาฮาลนะคะ กระทบกับแสงพระอาทิตย์นะคะ
But it's not open at night.
สีจะสวยมากเลยค่ะ ความสวยของทัชมาฮาลนี้นะคะ สวยงามมากๆ ใครที่มาประเทศอินเดียนะคะต้องมา
But it's not open at night.
เที่ยวที่ทัชมาฮาลนะคะหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ